สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเช่นเคยนะคะ คุณครูศศิมาศหอมบุญมาค่ะ สัปดาห์นี้เราเจอกันครั้งที่ สิบสอง วันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรามาดูวิชาแรกเลยนะคะ ในเรื่องของวิชาภาษาไทยค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนในเรื่องของตัวการันนะคะ หรือว่าไม้ทันตคาตโจทย์ข้อที่หนึ่งคุณครูให้นักเรียนคัดไทยลงในสมุดเหมือนเช่นเคยที่ผ่านมานะคะ เด็กๆคัดไทยแล้วก็อย่าลืมฝึกอ่านคำให้คล่องด้วยนะคะ แล้วก็ข้อที่สองคุณครูให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะ แต่งประโยคเป็นข้อความใจความที่เป็นประโยคสร้างสรรค์นะคะ สามให้นักเรียนจับคู่คำต่อไปนี้ คุณครูก็กำหนดคำมาให้ แล้วเด็กๆก็จับคู่คำ เสร็จแล้วก็เขียนความหมายของคำให้ถูกต้อง อย่างเช่นคำว่า กุมภาพันธ์ เด็กๆก็เขียนกุมภาพันธ์ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปมาดูใบงานที่สอง คุณครูให้นักเรียนคัดไทยเหมือนเดิมโดยคุณครูกำหนดคำมาให้ เด็กๆก็คัดไทยนะคะ คำหนึ่ง คัดไทยซ้ำกันสามรอบนะคะ ต่อไปเหมือนเดิม ให้นักเรียนเติมตัวการันลงในช่องว่างและโยงคำนะคะให้มีความหมายตรงกัน อย่างเช่นคำว่ากีตาร์ตัวอะไรคะ รอเรือกาลันกีตาร์ก็ขีดโยงเลย กีตาร์คือเครื่องดนตรีที่ใช้ดีด คล้ายๆกับซอฝรั่งนะคะ เด็กก็โยงเส้นให้กับคุณครู ต่อไปมาดูใบงานที่สามภาษาไทย ก็คือให้นักเรียนคัดไทยนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัด เช้าวันอาทิตย์นี้มีอากาศบริสุทธิ์สดชื่นดีจริง เด็กๆก็คัดไทยธรรมดานะคะ ให้คุณครูค่ะ ต่อไปคุณครูก็มีคำตอบมาให้ที่อยู่ด้านบน เด็กๆนำคำตอบที่อยู่ข้างบนนี้ เติมลงในช่องว่างหรือว่าในเส้นปะให้ตรงกับภาพนะคะ ต่อไปมาดูนาฬิกา ให้นักเรียนนะคะ ดูรูปแล้วตอบคำถามบนหน้าปัดนาฬิกามีเข็มชี้บอกเวลากี่เข็มคะ มีเข็มสั้นเข็มยาวนะคะ แล้วก็เข็ม วินาที นะคะเด็กๆก็บอก อ่ะบนหน้าปัดมีตัวเลขกี่ตัวก็เด็กก็บอกว่าหนึ่งถึงสิบสองอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไป ใบงานที่สองของคณิตศาสตร์เด็กๆก็ดู ให้นักเรียนดูรูปนาฬิกาแล้วตอบคำถาม บนหน้าปัดนาฬิกาเข็มสั้นนักเรียนก็ดูเข็มสั้นชี้เลขใดเข็มยาวชี้เลขใดนะคะไปดู เข็มสั้นชี้เลขสิบเข็มยาวชี้เลขสอง ข้อหนึ่งนะคะต่อไป มาดูวิชาวิทยาศาสตร์ ประโยชน์ของแสงดวงอาทิตย์มีอะไรบ้างเด็กๆก็อ่านประโยชน์ของแสงดวงอาทิตย์นะคะมีทั้งหมดอยู่สิบข้อคร่าวๆ เสร็จแล้วปุ๊บครูให้นักเรียนบอกประโยชน์ของแสงอาทิตย์ที่สำคัญกับนักเรียนคืออย่างเช่นนักเรียนเอามาทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นหนึ่ง ถนอมอาหารใช่ไหมลูกตากเอามาเอาพลังงานแสงดวงอาทิตย์มาตากอาหารนะคะถนอมอาหาร หรือว่าฆ่าเชื้อโรคอย่างเช่นเอาที่นอนนะคะเอามาผึ่งตากเชื้อโรคอย่างนี้เป็นต้นนะคะฆ่าเชื้อโรคแล้วเด็กๆก็วาดภาพ วาดภาพเกี่ยวกับ แสงของดวงอาทิตย์นะคะที่มีประโยชน์ต่อครอบครัวเราอย่างถ้าเป็นครูพันธ์ครูกันก็เอามามาเอาที่นอนมาผึ่งแดดเอามาตากเสื้อผ้าอย่างนี้นะคะ ต่อไปวิชาสังคม ในเรื่องของภูมิศาสตร์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานมียี่สิบจังหวัดให้นักเรียนเอาคำตอบยี่สิบจังหวัดเนี่ยเขียนลงในเส้นปะให้คุณครูเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ย้ำนะคะระบายสีเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้คือรูปภาพของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่คุณครู อ่ายกมาให้ดูเป็นตัวอย่าง ต่อไป นะคะ ต่อไป ต่อไป วิชาประวัติศาสตร์เรื่องของภูมิปัญญาไทย คุณครูก็มีคำตอบมาให้นะคะภูมิปัญญาไทยหมายถึงอะไรบ้าง โดยมีคำตอบที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ เด็กๆเอาคำตอบที่อยู่ข้างบนตรงนี้ มาตอบลงใน Mind Mapping หรือแผนผังความคิดให้กับคุณครูเสร็จแล้วระบายสีตกแต่งให้สวยงาม มาดูวิชาการงานอาชีพในเรื่องของงานช่างวิชาสุดท้ายของสัปดาห์นี้คุณครูก็ให้นักเรียนเลือกคำตอบเพียงหนึ่งคำตอบเท่านั้น กาลงไปในกระดาษนะคะ วิชาการงานเก็บคะแนนสิบคะแนนนะคะลูก ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอจบการอธิบาย การทำใบงานสัปดาห์ที่ สิบสอง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะเข้าใจ ในการอธิบายการทำใบงานและส่งงานส่งการบ้านคุณครูครบทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ